เงิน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 
เฮ้ยเงินกู
เฮ้ย ไอหมอนี่น่าเป็นคนบ้า
กระทืบเลย
เงินเงิน อย่าเอาเงินผมไป ทำไมทุกคนต้องเอาเงินผมไปด้วยอะ
คุณลุงคะ คุณลุงเจ็บตรงไหนเปล่าคะ หนูพาไปหาหมอไหม
ลูกผมจะเอาเงินอะอย่าเอาเงินเงิน
ลุงแป๊ะ เมาแล้วนะเนี่ย ไปไหนก็ไปเลยไปอย่าไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา
เงิน
พูดแล้วยังไม่ไปอีกเดี๋ยวก็
อย่านะคะคุณป๊อป ลุงคนนั้นเขาเป็นใครเหรอคะ ดูน่าสงสารจัง
อย่าไปสนใจเขาเลยครับก็แค่ขี้เมาแถวหมู่บ้านนะ จะว่าไป ชีวิตเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ
ยังไงเหรอคะ
เรื่องมันยาวนะครับคุณเอ แหม นี่ก็จะมาทำสัญญาแล้วมาฟังนิทานซะงั้น เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ออฟฟิศนะครับ เชิญนะครับ
ลุงแป๊ะ เมื่อก่อนแกเป็นคนรวยในหมู่บ้านเลยนะ มีที่ไร่ที่นาเยอะแยะเลย
พ่อจ๋า
เอ้าซิน กลับมาทำไมไม่บอกพ่อลูกแล้วนี่หอบอะไรมาเยอะแยะแล้วจะมาอยู่กี่วันนะลูก
ก็ซื้อของมาฝากพ่อแหละแต่ว่าหนูคงจะไม่ได้นอนค้างที่บ้านนะเดี๋ยวสักพักก็จะกลับละ
อ้าว งั้น แล้วเย็นนี้อยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวพ่อทำให้
ไม่ต้องพ่อไม่ต้อง เดี๋ยวหนูก็กลับแล้ว เข้าเรื่องเลยนะพ่อคือบริษัทที่กรุงเทพหนูอะกำลังไปได้สวยเลยแต่ว่าหนูต้องการที่จะลงทุนกับบริษัทรายใหญ่อะค่ะ ก็เลยว่าจะมาขอยืมเงินพ่อสักหน่อย
ได้สิเอาเท่าไหร่อะลูก
10 ล้านจ้ะพ่อ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรพ่อที่นาพ่อก็ตั้งเยอะตั้งแยะพ่อขายดิหนูไม่ได้มาขอฟรีๆสักหน่อยหนูก็บอกเลยไงว่าจะมาขอยืม
ก็ได้จ้ะ
ขอบคุณนะพ่องั้นหนูไปละ ไป
ฮัลโหลว่าไงลูก
ฮัลโหลครับพ่อ ค่าเทอมมาแล้วนะครับพ่อ แต่เทอมเนี้ยผมต้องจ่ายเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเขามีทริปไปต่างประเทศกันนะพ่อ
ได้เดี๋ยวพ่อโอนให้ นี่แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยล่ะ จบมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคน
ครับพ่อ มีตังค์ไปเที่ยวคืนนี้แล้วเว้ย แม่โทรหา ฮัลโหลเพื่อน คืนนี้เตรียมตัวเลยเว้ย กูเลี้ยงเอง
หลังจากที่แกโดนลูกไถเงิน ขายที่นาจนหมดตัว ลูกแกก็ไม่เคยติดต่อแกกลับมาเลยครับ
น่าสงสารจังเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้น แกก็เลยกลายเป็นแบบทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ยังครับ แกก็กัดฟันสู้ ใช้เงินก้อนสุดท้ายที่มีไปตามหาลูก แล้วก็ไปใช้แรงงานที่กรุงเทพ แต่ก็
นี่ อู้งานเหรอ ถ้าไม่ไหวอ่ะก็ไม่ต้องทำ ฮะ
แต่ เฮียครับ ผมต้องได้300ไม่ใช่เหรอครับ
ก็หรืออู้งานอ่ะ หรือก็ได้แค่นี้แหละ จะไม่เอาฮะ แล้วพรุ่งนี้นะ ไม่ต้องมาทำงานอีกแก่ก็แก่ ทำงานก็ช้า
เฮ้ย เงินกูเอาคืนมา
ทั้งหมด 235 บาทค่ะ
เออ มันไม่พออะครับ
ลุง ถ้าเงินลุงไม่พออ่ะ หนูก็จ่ายยาให้ไม่ได้หรอกนะ หนูว่าเป็นแค่พนักงาน ลุงกลับบ้านไปขอเงินลูกก่อนไป
เฮ้ยแก นี่มึงแดกเหล้ากูเหรอ
สังคมนี้ช่างใจร้ายกับคุณลุงจังเลยนะคะ
ครับ หลังจากวันนั้นเนี่ยแกก็กลับบ้านเกิด แต่ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ บ้านช่องก็ไม่ค่อยอยู่ แกก็เลยกลายเป็นคนเร่ร่อนติดเหล้าไปวันแบบนี้แหละครับ
คุณป๊อปช่วยพาฉันไปหาคุณลุงหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากช่วยคุณลุงค่ะ
คุณเอครับ เรายังไม่ได้คุยงานกันเลยนะครับ
อืม คุณป๊อปช่วยพาฉันไปหาคุณลุงก่อนได้ไหมคะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยค่อยคุยกันวันหลัง
ลุง ลุง ลุงแป๊ะครับ ลุงแป๊ะ ทำไมตัวเย็นจังอะ คุณเอครับ ดูเหมือนว่า ลุงแป๊ะท่านจะเสียแล้วนะครับ
ฮะ คุณลุงคะ คุณลุง คุณลุง หลับให้สบายนะคะคุณลุง ชีวิตนี้ลุงคงเหนื่อยมามากแล้ว ผิดหวังมาก็มาก ทั้งเรื่องครอบครัว สังคม แล้วก็คนรอบๆตัวที่ใจร้ายกับลุง ต่อไปนี้ลุงไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ
คุณเอครับ แล้ว คุณเอจะเอายังไงต่อครับ
ฉันฝากคุณป๊อปจัดการเรื่องงานศพคุณลุงด้วยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมด ดิฉันจะเป็นคนออกเอง ถ้าทำพิธีเสร็จแล้ว ฝากเอากระดูกของคุณลุง ไปฝังไว้ที่นาคุณลุงด้วยนะคะ คุณลุงจะได้กลับบ้านแล้วนะ